ยิงไปเถอะครับเดี๋ยวก็โดนเองนะเชื่อผมเชื่อผมนะยิงไปครับ ยิงไปเลยนะฮะ ยิงไปเลยเดี๋ยวก็โดนนะฮะเห็นไหมครับโดน <laughs> เห็นไหม ได้ผลนะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับผมนะก็วันนี้เราอยู่ในOverwatch 1 นะครับที่มีการอัพ patch ใหม่มานะเป็น patch ใหญ่ซะด้วยนะครับมันก็เลยเป็น Overwatch 2 นะ <laughs> ประมาณนั้นคือไม่รู้สึกว่ามันเป็นภาค 2 เลย ก็วันนี้เราอยู่ใน อะไรนะวันนี้เราเล่น Junkrat นะครับ ใน skin ชื่อฟูนะครับหรือ skin ไอโง่นั่นเองนะ มาดูว่าจะโง่สมชื่อหรือเปล่านะครับมานะครับประตูเปิด จังหวะนี้ <laughs> โอ้โหเยอะเยอะ <laughs> เยอะเกิน คือก็ลืมไปไงว่า มันมีทั้งฝั่งบุกแล้วก็ฝั่งกันใช่ไหมก็คือฝั่งกันเขาจะมารอหน้าประตูอยู่แล้วไงไอ้นี่ก็ลืม ก็แบบเดินออกโถงๆไปเลยเหมือนเขาปูพรมแดงให้อะ โอเคยิงไปก่อนฮะ โอ้โห2ตัว นะครับวางแท็บไปนะครับเทคนิคการเล่น Junkrat ที่ถูกต้องนะครับคือการวางแท็บเนี่ยให้วางไปตรงๆนะครับวางที่โล่งไปเลยนะครับ นะฮะจะวางตรง point จะวางตรงไหนก็ได้นะครับ นะฮะเดี๋ยวก็มีคนเดินมาเหยียบเองนะครับเชื่อผมนะฮะ นะฮะเดี๋ยวก็มีคนมาเหยียบเองซัมบ้าไปไหนละ เห็นไหม เห็นไหมโอ้คุณไม่เชื่อ <laughs> นี่นะฮะ เป็นเทคนิคลับสุดยอดนะจริงๆก็ไม่ลับหรอกโอเค โดนแฮกซัมบ้าอยู่ไหน อยู่แถวนี้แหละเมื่อกี้เห็นแวบๆ อุ้ย <laughs> มีเฟรมร่วงเล็กน้อย นี่ไงไม่โดนยิงไม่โดน ผมนี่แหละยิงไม่โดน <laughs> ว่าวบ่อยจัง โอ้โอ้เลเซอร์ ฮัลโหล <laughs> เฮ้ยทำไมผมไม่เห็นวะ อันนี้โดนแฮกนะครับใช้ไม่ได้เทเซอร์ตรงนู้น นี่แน่ วางแท็บไปนะครับวางตรงๆนะครับเดี๋ยวเทเซอร์เขาก็เดินมาเหยียบเองนะ นี่แน่ <laughs> เอาแกเลยแล้วกันโอ้โหโอ้โหโดนยิงผมจะตายใน3เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยอย่างน้อยก็โดนระเบิดไปนะ ไปฮะจำไป จังหวะนี้ ยังไม่มีคนมาเหยียบแถบนะฮะ เดี๋ยวก็มีคุณผู้ชมมี Windows นะครับมีสไนอยู่ข้างบน ผมจะโดนซุ่มนะผมจะโดน headshot ใน3นะฮะ ยัง เรียบร้อยนะครับโดนแล้วนะฮะ <laughs> มีคนเหยียบแล้วเห็นไหม บอกแล้ว วางตรงๆไปตรงนั้นเลยนะฮะแล้วก็มีคนมาเหยียบ Tracer นี่แน่ เดี๋ยวก็เดินมาโอ้ลืมไป มันบิงได้ด้วยนี่หว่า <laughs> โอเคจำมาตรงนี้ก่อน โอ้โหข้างล่างอย่างเยอะ นี่แน่ คิดว่ายิงถึงไหมล่ะ อุ้ยอุ้ย โอ้โห น่ากลัว แค่ผมออกไปนี่ผมน่าจะโดนยิงนะ เชื่อไหม ไปเติมตัวนะ3 โหสุดยอด อ๋อ มันเปิดอันตินี่ว่า มันก็เลยเห็น60วิ60วิ โดนแล้วตัวหนึ่ง แค่เตือนมาเป็นเส้นตรงเลยเหรอ ฮัลโหล ก็จะไม่หลบหน่อยเหรอ ข้างล่างน่าจะวุ่นวาย แวน เอาแกเนี่ยแหละ ใครเข้าแวนไปที่พอยต์ไม่มี ไปรีบรีบรีบ 3 2 1แพ้ไปนะจังหวะนี้ มาลองเกมหน้าดีกว่าปะมาเกมที่2 ตูมระเบิดตัวเอง <laughs> ดีใจโอขี้แตกเลยไม่ใช่ <laughs> ทีมเรามี DPS 3 ตัวนะครับ รอดอยู่มั้ง รอดแหละรอดแหละ เราแบบว่าเน้นกระหน่ำยิงนะฮะ เฮ้ยด่านนี้คุ้นๆ เหมือนด่านฮาโลวีนด่าน1ใน TF2 เลย เฮ้ย layout คล้ายๆกัน โหนี้เป็นโหมด Escort ใช่ปะ น่าจะใช่ ก็ให้เขียนหุ่นยนต์นะครับ ถ้าใครนึกไม่ออกก็เอาเป็นว่า คล้ายๆ Battlefront <laughs> หรือเปล่าวะ ผมก็ลืมไปแล้ว ก็ประมาณนี้ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Battlefront 2 นะครับ จังหวะนี้นะครับเราก็ทำการกราดยิงไปเนี่ย โอ้โหสุดยอด <laughs> ไม่ใช่ โอ้ข้างหน้าข้างหน้า เนี่ยครับวางแท็บไปตรงๆนะฮะ แต่ก็มีคนมาเดินเหยียบเองนะฮะ ไม่ต้องแบบคิดมากแบบเอ้ยวางตรงมุมอับอะไรอย่างเงี้ย โอ้ไม่ต้องทุกคน วางตรงๆไปเลย <laughs> เดี๋ยวก็มีคนมาเหยียบเองนะ ข้างหน้ามีดีว่า ว้าว ว้าว เฮ้ย ไปแล้ว อู้ แล้วจังหวะนี้ทีมเราเข็นอยู่นะ ยินดีต้อนรับสู่ Battlefront <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ Battlefront 2 นะฮะ จังหวะนี้เรากำลังเข็นหุ่นกันอยู่นะฮะ ไปละ เหยียบ จงเหยียบแท็บซะ <laughs> คุณเชื่อไหมว่ามันจะเหยียบแท็บ คุณเชื่อไหมคุณเชื่อไหม โอเค ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ <laughs> มาตรงนี้แทน แต่ว่าเขาฉลาดนะ แม็กคีอยู่ตรงนู้น คือถึงแม้เขาจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรนะ แคสซิดี้แล้วนะครับ ก็จะเรียกว่าแม็กคีอยู่ดีนะ มาติดปากอะทุกคน อุ้ย what เมื่อกี้ผม นี่คุณเห็นผมใช่ไหม ผมเล็งตรงๆเลยนะ <laughs> ทำไมไม่โดนวะ ฟาร่าข้างบน แต่เราก็จะไม่ยิงนะครับ รู้สึกว่ายังไงก็ยิงไม่โดนนะ แต่ว่าก็ยิงไปเถอะครับ เพื่อฟลุกโดนเห็นไหมเขาบอก watch out โอเค ยิงไปเถอะครับ เดี๋ยวก็โดนเองนะ เชื่อผม เชื่อผมนะ ยิงไปครับ ยิงไปเลยนะฮะ ยิงไปเลย เดี๋ยวก็โดนนะฮะ เห็นไหมครับ โดน <laughs> เห็นไหม ได้ผลนะ อุ๊ย จบแล้ว จบแล้ว โห พี่เขาเก่งจริง โอ้โห เขาสุดจริงคุณผู้ชม นะฮะ เมื่อกี้ผมจะเกือบจะใช้เลยนะ Grenade Jump อะ <laughs> ของ Demoman เนี่ย เกือบทำแล้ว ก็ลืมไปมันคนละเกม เขียนมาแล้ว เขียนมาแล้ว โอเค โอเค ข้างหน้ามีศึกหนักแน่นอน ว้าว เราแคมป์นะฮะ <laughs> ทีมเราแคมป์แล้ว อุ้ย เฮ้ย เที่ยงวันแล้ว เที่ยงวันแล้ว หลบก่อน หลบก่อน แม่คีเขาปล่อยฮาคิราชันนะครับ ต้องระวัง ต้องระวัง อุ้ย นี่ไง เอ้า <laughs> ปลาว่าวอีกโอ้ย ชีวิต สุดยอด สุดยอด มา ดูมันก็ ยังไม่ทัน แต่วันนี้ต้อง ตัวไหนดีนะ โซเจอร์ไหม เฮ้ย ไม่ เอาแอชดีกว่า นี่เป็นอดีตตัวเมนผมตั้งแต่ Overwatch 1 แล้วนะ มาดูว่าจะยังยิงแม่นอยู่หรือเปล่านะ อุ้ย นี่แน่ นี่แน่ โอเค อุ้ย เดี๋ยวนะเนี่ย จังแรด จังแรด <laughs> เขาเรียกโดมิเนต ยิงซ้ำ ยิงซ้ำ ไม่เห็นฟาร่า ไปข้างบนแล้วมั้ง เว้ย ฝั่งนั้นเขามีเนี่ย อะไรนะ สุมิตาพงศรีทุกคน <laughs> ใครไม่รู้ อุ้ย ข้างหลัง ข้างหลัง นี่แน่ โอเค ใกล้ถึงฐานแล้ว ใกล้ถึงฐานแล้ว จังหวะนี้ ชนะแหละ ชนะแล้ว ชนะแล้ว เยี่ยม สุดยอด แหม ขอบคุณ คุณผู้ชมทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะ โอ้โห พูดไปเหนื่อยไป <laughs> ก็ขอบคุณนะครับ ถ้าเล่นไม่ถูกใจตรงไหนก็ขออภัยนะครับ ทีนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย